อุ้ย ดูสิคะอันนี้เวลาเช้านะหรือว่าแม่เขานอนนี่ตั้งแต่เมื่อคืน แม่ไม่ได้นอนเลยแม่ปวดขาเมื่อคืน
อ้าวอีกแล้วเหรอ เป็นวันที่เราจะเล่นคอนเสิร์ตให้กับแฟนๆก็คือเป็นการจัดกิจกรรมในบ้านสวนตามเทศกาลเข้าพรรษาครับ
เราก็ทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนเลยนะคะ
ครับ
แม่เอ้ยแม่สีเรือนห่อข้าวต้มค่ะเหมือนจะมีงานเลยนะคะ อรุณสวัสดิ์แม่ครัว อรุณสวัสดิ์ค่ะ มีถั่วนะคะวันนี้มีถั่ววันนี้จะกินต้มถั่วนะคะ ไปเอาอะไรคะพี่ลิน
เก็บกวาดทั้งขยะเอาขยะไปทิ้ง
โอ้ ตอนเช้าก็เป็นเทศบาลนะคะ ตอนเย็นจะเป็นนักร้องค่ะ <laughs> ยังเหรอพ่อใหญ่แหวงยังว่อนไปว่อนมา ตัดกล้วยมีสุกอีกแล้วเหรอพ่อ
ถูกแล้ว
อ๋อ
เอาเบิ่งบ่ถึงต้นตัดต้นมันน่ะ
วะ พี่ไปหมดแล้ว
โอ้เมื่อวานนี้ยังสวยๆอยู่เลยอ่ะ
เมื่อเช้านี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งกันกิน
ส่วนนี้อาหารดีดนตรีเพราะด้วยจ้า
โอ้
เปิดนานไม่เจอเนาะ
แม่พ่อดูดิเหลี่ยมเต็มเลยแต่สุก
เฮ้ยแต่ถึงจะสุกมีเหลี่ยมนะ ก็อร่อยแล้วก็หวาน วันนี้
วันนี้แล้ว คือวันงาน
สีมือนี่เป็นมือสันวันดี
ห่อข้าวต้มเลยไหมคะพี่กำภู
ขอโทษ
ห่อข้าวต้ม นี่แม่ปิ๊กเดินเข้าไปสวนนะคะเดี๋ยวเราห่อข้าวต้มกันนะคะวันนี้จะได้กินข้าวต้มแบบอีสานเฮาเด้อบันนี้เด้อ นี่ค่ะใบตอง ดูสิคะ อันนี้เวลาเช้านะหรือว่าแม่เขานอนนี่ตั้งแต่เมื่อคืน แม่ไม่ได้นอนเลยแม่ปวดขาเมื่อคืน
อ้าวอีกแล้วเหรอ
แล้วมานอนตอนเช้าเนี่ย
ปวดขาอีกแล้วสิ
ไม่ได้นอนเลยเหรอแม่
มีป่ะ
ลุกมานอนนี่ก็ยุงก็จะหามตัว
โอ้ยุงเยอะมากแม่ ยุงเยอะ
ไอ้เกลือนี่ทำไมไม่
มีกาแฟนมมีกาแฟน้ำตาล
ไอ้แก้วสั้นๆเราหาไปนั่น
แก้วสั้นๆ
ใครยังไม่ได้กาแฟ
เรายังไม่ได้เดี๋ยวเอาแก้วใหญ่ก็ได้เดี๋ยวจะใส่ โอ้โหเป็นแม่เอ้ยแม่สีเรือน แม่ ห่อข้าวต้มค่ะ เหมือนจะมีงานเลยนะคะ
งานแต่งใครเนี่ยฮะ
สูตรข้าวต้มแบบร้อยเอ็ดนะคะ
งานแต่งหรืองานบวชโอ้ย
นั่นนะสิจะให้เลือกเอา
งานแต่งค่ะ
น่าจะบวชลูกชายแล้วแหละ
ไม่เคยทำข้าวต้มแบบนี้
อันนี้เป็นข้าวต้มมัดแบบอีสานนะคะ ก็คือใช้ข้าวมาบ่จ้ะ
ข่าวว่ามาจ้ะ
ข้าวบ่มาข้าวดิบนะคะ กล้วยสุกแล้วก็ถั่วนี่คือถั่วต้มสุกแล้วนะคะ
ถั่วต้มสุกแล้วจ้ะ
ถั่วนี่จะยากหน่อยก็เลยต้มให้สุกก่อน โอ้โหต้องอร่อยแน่เลย นี่ใบตองสวนบ้านเรานะคะกล้วยก็กล้วยของเราเองนะคะ
เคยทำแต่เอาข้าวเหนียวไป
อันนี้ก็
ป๊าด
ข้าวสุกแล้ว
ลูกสาวหลานแม่ยายท้องหนักโอ้
ข้าวสุกแล้วก็
และเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เราก็จะทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกปักรักษาสวนแห่งนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ
นี่ได้หมดเลย เนื้อเข้าไป
โอ้คุณแม่
โอ้ย
ยังล่ะป่านนี้
ก็ให้ค่าจัดตอกค่าจัดตอก
<laughs>
ค่าจัดตอกครับค่าจัดตอก
โอ้ย เอ้ย
จมอยู่นั่นแหละ
เอ อ
โอ้อย่างนี้มีกำลังใจเลย
ให้ร่ำรวยเด้อลูกหลานเด้อ
นะลุงนะ
เออ
เมื่อกี้แหมทำเป็นแบบเมื่อยอะไร
หลานเออ พอกว่าสิบ่ใส่ยาเกลือดอกเอามาให้ก็ได้แต่ว่ามันจำเป็นเนาะ ถ้าจัดงานดูพอก็เบิดเงินไปเลย
เอา
กำภูจัดงานดู
จัดงานบ่อย
จัดงานบ่อยพ่อก็หมดไปดัวนำมาซะนะ
เอา
พ่อก็เบิดไปนำ
พ่อจ่ายอะไรอะตา
ไปจ่ายจังใดล่ะ
ลูกหลานดอก
ใดพอก็เหมือนเงินย่ำนั่นเป็น
ฮะ
ซื้อเหล้าแล้ว
เอากระซื้อเราทั้งใจค่าดนตอกดนตรีเขาเหนื่อยเขาล้าก็จ่ายไป
เอาบ่ดีบ่
ดี
อ้าวก็ดีตัวเนาะ
ดีครับ
เงินเขามีไว้ให้เผื่อแผ่แบ่งปันให้ลูกหลานตัว
แม่นแม่นแม่น
เออ
แม่น
แม่นอยู่แม่นอยู่อุ้ย
โอ้เจ็บหูลูก
อุ้ย
ลูกชายอยู่เขาก็ไม่ได้
พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฟังฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ
วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะ เล่นคอนเสิร์ตนะครับ ให้กับ แฟนๆนะฮะได้ชมกันนะ แล้วก็ความจริงก็คือเป็นการจัด กิจกรรม <coughs> ในบ้านสวน ตามเทศกาล เพื่อให้พ่อแม่ได้เห็นลูกเห็นหลาน
อันนี้เทศกาลเข้าพรรษา
เทศกาลเข้าพรรษา
เราก็ทำบุญกับพ่อกับแม่ก่อนเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางท่านที่ปกปักรักษาคุ้มครอง สถานที่แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
ให้ท่านดูแลคุ้มครองลูกหลาน
ค่ะแล้วเดี๋ยวเย็นนี้นะคะแฟนๆก็จะถ้ามีบัตรแล้วนะคะ
ครับ
เจอกันทุ่มตรงแต่ถ้ายังไม่มีบัตรก็
ครับผม ก็จองเลยนะครับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปนะครับถึงก่อน1
ค่ะ
ทุ่มนะฮะก็อยากจะให้มาให้กำลังใจกันเยอะๆกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ซื้อบัตรจองตั๋วแล้วหลายท่านก็บอกว่ารอชมด้วยใจจดใจจ่อมีอยู่ข้อความหนึ่งนะครับที่ผมอ่านเห็นอย่างเช่น
อืม
ลูกสาวอายุ2 ขวบบอกว่าอยากดูพี่กำภูกับพี่รัชนีคุณแม่ก็เลย
จองบัตรให้
ต้องซื้อตั๋วโหน่ารัก
ซึ้ง
เด็กน้อยน่ารัก
เรามี FC 2 ขวบด้วยนะแม่
จ้า
นะ
อยากเห็นคำพูกับรัชนีมากเด็กน้อย2 ขวบ ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
บ้านเรามีทหารด้วยเหรอ
ยังไงฮะเดี๋ยว พี่เป็นทหารคุ้มครอง
ยังไงเอ้า พุ้ยเท่จังเลยค่ะพี่ทหารคะ
โอ้สุดยอด
อ๋อ
แล้วยังไงครับ
อาจารย์เจค่ะมือแซกโซโฟน
แล้ว เป็นทหารแซกนะฮะ
ทหารเจ
ทหารแซกโซโฟน
<laughs> เอาแล้วก็ไม่ได้อยู่สิคืนนี้
ได้กลับหรือไม่ได้กลับ วันนี้เหรอครับ
อาจารย์เจกลับเข้ากรมนะคะฝึกหนักไปแล้ว6 เดือนนะคะ
ผอมเลย
ผอมหุ่นดีเลย เขาเรียกว่าเท่และถูกทหารก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> หล่อและถูกทหารเนาะ
บอกน้อยจะไปชายแดน
เป็นครู ยังไปแค่ ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะพี่
อาจารย์ทัศน์มองด้วยความ
สงสารน้องคิดถึงน้อง
อาจารย์ทัศน์ไม่เป็นทหารเหรอ
ไม่ได้เป็น
เรียนรอดอใช่ไหม ไงแต่พอถึงทหารเฮ้ย
หอมจังเลย
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งนะคะโอ้โหแม่ครัว โอ้โหกระทะใหญ่ ทำบุญเลี้ยงพระหรือยังไงเอ่ย เหมือนมีงานบุญนะคะมีลูกมือเป็นอาจารย์ซอนกับอาจารย์ทัศน์นะคะแล้วก็คุณป้าโสภาด้วย
ก็จะรวนไก่ เดี๋ยวให้เขาเอาผัดอะไรเสร็จก่อนเอากระทะนี่แหละรวน
อันนี้ใช่ไหมดับ
ใช่เลยครับ
ถูกต้องเลย
ลูกชิ้นปลากรายนี่แหละ
แล้วก็อีกหม้อหนึ่งอะไร
ลูกชิ้นเห็ดเพาะ
ลูกชิ้นเห็ดเผาะ <laughs> อันนี้อะไรคะแกงเขียวหวานเหรอ
หนอกก็ได้ยินนะ
แกงเขียวหวาน
ว้าววันนี้มีขนมจีน2น้ำเลยนะคะ แม่ครัวทำเยอะมากนะคะวันนี้
แม่ครัว
ประหนึ่งว่าจะมีคนมาเยอะ
ก็แค่พวกเรานี่ก็เยอะแล้ว สนามกินกันทั้งวันเลย
<laughs> ก็จริงนะคะเมื่อคืนเนี่ยเห็นเข้ามาเต็มครัวประมาณ10 คน อยู่ข้างนอกอีก10เฉพาะครอบครัวก็20
เพชรกระทะอะไรอีกไหม
โอ้ มีข้าวมันไก่ด้วยเหรอ
ไก่ต้มไก่ต้ม
ข้าวหมูเหรอ
อืม กระดกจานใหญ่มาก
อะไรอร่อยอู้ ผักบุ้งไฟแดงก็ ผักบุ้งจานยักษ์
ไฟแดง
จานใหญ่ยักษ์อลังการมากนะคะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อจ้ามากินข้าวปุ้นขนมจีนน้ำยาวันนี้ใช้
เดี๋ยว
แกงเขียวหวานใช่ไหม
กินอะไรกันครับ น้ำพริกกากหมูสมุนไพรลองดู
ให้หนุ่มนครสวรรค์กินหน่อยสิ
เลยดิครับอย่ารอช้าครับ
นครสวรรค์ต้องชอบแน่นอน ลองดู โอ้ยน่ากินนะ กากหมูเป็นลูกเต๋านะฮะเป็นสไตล์แบบว่าหั่นเป็นลูกเต๋า โอเคไหม
โอเคงั้นพักนี้ไว้ก่อน
ไหนเห็นไหม
พักอะไร
ชอบแล้วสิ
พักแกงเขียวหวาน
พักอี
นี่น้ำพริก
ไว้ก่อน
หวานก่อน
กากหมูนะอาจารย์ทัศน์
เจริญอาหารนะ
นะ
ซื้ออะไรมา
ดาวรถอีกคันหนึ่ง
โอ้โหนี่ไม่มีที่จอดอยู่แล้วนะเนี่ย
พูดตรงๆดาวแอร์มาให้คุณก่อนเห็นคุณบ่นนักบ่นหนาพัดลมไม่มีแรงอย่างงุ้นอย่างนี้
แอ ร์ที่ไหนเขาเรียกแฟนนะเนี่ยแฟน
เอามาให้
เฮ้ยเขามีแฟนใหม่
เอามาให้สองยี่ห้อเลยอ่ะ ให้เลือกเอาตอนนี้เป่าหัวเป่า จะเป่าตูดเป่าอะไรก็ตามสบายนะฮะเอา
เฮ้ย
มีรถไฟแดงคันหนึ่ง
ก็บ้านมันร้อน
เอาให้สมใจอ่ะ
ไม่มีแอร์ อันนี้รถป้ายแดงเหรอ
ป้ายแดงครับออกป้ายแดงมาเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ อันเดิมที่เรามีอยู่ที่สวนน่ะ
ทำไม
มันล้อเดียวไงแขนยากที่เป๋ง
อ้าวเหรอมันมีสองล้อด้วยเหรอ
นี่ นี่เราสองล้อเลย
อ๋ออย่าไปโดนมันล่ะ
ทำไม
เดี๋ยวโดนล้อ
โดนล้อ
<laughs>
เป็นไง เป็นไง
สบาย
ทำไมไม่เอาสองล้อมาตั้งแต่แรก บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดสำหรับ Director คนที่จะสวิตช์กล้องนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะงงๆว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันเป็นยังไงเหรอ เล่นคอนเสิร์ตแบบไลฟ์สดก็คืออย่างนี้ค่ะ ก็จะมี director นะคะ ที่จะคอยควบคุมโปรแกรมการไลฟ์สดนะคะที่อยู่ตรงนี้เราป้องกันแล้วนะคะ ถ้าฝนตก อุปกรณ์ไม่เปียก ส่วนช่างภาพนะคะ น้องดาบเสื้อสีฟ้าเป็นหัวหน้าทีม ที่จะคอยใช้กล้องอีก 3 ตัวนะคะ ติดตั้งบริเวณนี้นะคะ เพื่อที่จะเล็งมาที่ตัวบ้าน วันนี้เราใช้บ้านเป็นเวทีเป็นฉากเลยนะคะ มีการเคลื่อนย้ายป้ายกำภูรัชนีออกไปอยู่นู่น ใต้ถุนบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ย้ายเขาโฮมเด้อผ่านเด้อ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้งหอมดอกผักกะแยงหินหิน ถ้าได้เจ้าเป็นผู้สาวสิยกให้เป็นดาวกลางดินหอดยามฝนตกรินรินสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉาสิกอดยุพินให้กบเขียดอิจฉา โอเด โอเดนอแฟนแฟนเอ้ยโอเดนอแฟนแฟนเอ้ย แฟนเอ้ยบ่าวกำภูมาหอดแล้วบ่าวกำภูมาหอดแล้วมาเอาแนวมันไปไว มาเอา